Ulti ulti เอ้ยไม่ใช่กด X กด X
X
X
Get out of my way!
ulti ulti รีวิทรีวิท
เออ สวย
กูจับโบ
เพื่อนก็มี ulti
สวย สวยเพื่อนมึงวางวอลกันทางเข้าไอชิบหายสวยเพื่อนสวย
เฮ้ย ulti ใครวะ ulti Jett ตรงโน้นเหรอ
Nailed.
สวยเพื่อน
เจ็ตแตก
Enemy spotted A.
วู้ใครยิงวะ ไอ้เฟิร์สเหรอไอ้เหี้ยตกใจหมด
ไม่มีอะไรยิงเนี่ยกูยิงผ่านสโมกไปไง
Reloading.
30 seconds left.
ตัววางระเบิดไหม โอ้ยกูตายอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่มันก็ดักเหลือเกิน
Killed.
Spike down A.
Spike carrier is
พวกเป้าอย่างหาเป้าหาย
Last player standing.
โอ้ my god what the fuck
นี่ไม่อย่างเอาอ่ะเสกแบบข้าวอย่างเอาอ่ะ
<laughs>
You say something?
อะไรนะแม่
Sorry.
ก็ดี
Ear's still ringing. Reloading.
Yes เออสไปเลยเพื่อน ไปไหนดี A หรือ B A หรือ C เบ็ด B ไปเบ็ดเบ็ดเบ็ด
Reloading.
เปิดรอหน่อยนะ
Satchel out. Reloading. Satchel out.
มายังมีคนป่ะตรงนั้นมีคนป่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น เข้าเลยเข้าเลย
ไม่เห็นใช่เหรอ
เจอมาแล้ว
เข้าเลยนะ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกันให้
เฮ้ยเหี้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มี
Enemy spotted B.
เฮ้ยเชี่ยกูว่าอะไรเหี้ยโอ๊ย
ยืมไอ้ บีดมาแล้วบีดอ่ะ
Blocking sight.
บีบมาแล้ว
อืม
เหี้ยนี่กดตีนด้วยกูรำคาญแม่ง เบื่อ skill พวกตัวอ้วนไอ้เหี้ย
Party! Reloading.
จะโดนเหี้ยเลย
เรื่องเหี้ยอะไรเนี่ย
Last player standing.
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> What the fuck ไฟ defuse
This is crazy. It feels like we've been doing this forever. Anyone else feel like that? Okay.
<laughs> ว้าวดีเลย
I've won.
ตีเลยอ่ะแล้วใครระเบิดอ่ะ
Need help.
โอเปอเรเตอร์เลยเหรอเฟิร์ส จ่ออีกแล้วไอ้เหี้ยเจาะใหญ่เลยขยันเจาะจริง
โบเนี่ย
Reloading.
โบเลยกระโท
เย้วู้
โบลอะไรโบลเลย
slow ไม่ให้เราเดินเข้าไป slow ไม่ให้เราเดินเข้าไป โอ้ยเหี้ย ไม่นะขี้รัวกู มันอยู่ไหนวะเฟิร์สมันอยู่ไหน
Got him. There. Spike carrier watching here.
โอ้กู ตายแล้วไอ้เหี้ยป่วยยิงไม่ โดน
Spike down mid.
มันอยู่บนนะ
There.
อยู่บนตัวหนึ่ง
เฮ้ยโบอยู่นี่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งโคตรโง่เลยควายเลย
One enemy remaining.
เหลืออะไรอ่ะเหลือเจ็ดอ่ะเอาเจ็ดอยู่บนเจ็ดอยู่บนเจ็ดอยู่ตรงที่กูตายดักตรงบันไดอ่ะ
บุกเลย
Last enemy taken out.
เรียบร้อย
เกือบไปเดี๋ยวเกือบขึ้นมาแล้วทันทีเกือบไม่ติดเกือบตายอ่ะ โอ้โหตอนแรกโอเปอเรเตอร์จริงๆจะขึ้นปะโท
โอ้ยอะไรก็กู
อะไรก็คือ แล้วตั้งแต่มันโคตรหมดแล้วมัน ก็สาวแบบ
มันห่วยไงมันโคตรโหดต่างหาก
Reloading.
มึงดู
Reloading. Reloading.
มี
มีปะ วอยอะ ยังยิ้มอยู่ ไม่กินเลย รอเอได้ปะเดี๋ยวเกิดไม่ไหวกูได้วาร์ปไปเอเอ้ยวาร์ปไปบีกูผิดเอ้ยวาร์ปไปเอเว้ยต้องรอบีไว้กูพูดผิด อะไรอะไรก็ผิด
Reloading.
เอ้ยโอ้
They are here นี่คืออะไร
มานี่เหรอ เฮ้ยนี่เปล่า
ให้กูวาร์ปไปเอเปล่าเฟิร์สกูวาร์ปไปเช็คเอนะ
เลย โอ้ตาย
ตายอันใหญ่เลย
โอเปอเรเตอร์กูตกแล้ว ตกใจ เอเลสมหาโหดเลยฮะ
เฮียกล้องไอ้เฮียกล้องไอ้สัตว์เฮียกล้องหยุดไป <laughs> ดีว่าไม่ดีเลย
เอเลสมหา
เฮ้ยเฮีย โอ้ไม่ทันหนีไม่ทัน
ปะโถเอ้ย อะไรอะไรก็กู
Last player standing. One enemy remaining.
ดูปืน นะ
เฮ้ยโอ้โหมัน reload อีก
ไอ้เหี้ยปืน reload แตกยัง ทันเหรอ
ทัน
โอ้ทัน ปะโทเอ๋ย
แม่งเล่นกี่อะไรคนนี้นะเขาสูสีชิบหายเลยแต่ละตาเนี่ย
ทำเหี้ยวะ
Round in the half.
ไปรัดเราเนี่ยฮาร์ฟเลย
In the half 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 in the half
กูสเปนไม่ได้ ใครก็ได้ระเบิดไปทีกูไม่พร้อมจะเอาระเบิด ให้ระเบิดกูอีกแล้วไอ้เจ็ดโง่เนี่ย <laughs> กูรู้ว่ามึงเห็นกูเป็น duelist ก็เอ้ยเห็นเป็น controller จริงเลยงั้นต้องให้ระเบิดกูเลยตลอดเข้าใจ เงาดินเหรอ หมายกูเนี่ย โว้ เฮ้ยระวังระเบิดหลังมึงอะ เทียมอยู่ตรงนั้นไอ้สัตว์
There. Blocking sight. Bomb buddy out. What's this?
มีป่ะเฟิร์ส
ไม่เห็นไม่เห็นมาเห็นแล้วเห็นแล้ว
อาลีคิวจอยอาลีคิวจอยออกก่อนออกก่อน
พี่เจอฝั่งนู้นพี่เจอฝั่งนั้น
อาลีเขาจอย
Enemy spotted A.
ระวังระวังเหี้ยปานติหมดเลย เฮ้ยหลังเพื่อนข้าง
โอ้โหแม่งระยะไกลไอ้แต่เอ๋ย
โอ้
ปะโทไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่นนานแล้วโหดและกากเกิน ปะโทเอ๋ย
โอ้
Spike down A.
สไปแคเรียเก้า
ไปเลยฟินิกซ์จัดการมัน
ซัมมันเซเอบลู
เอาไม่โดน
เอสบูเอสบู
ช่วยเฮียเลย
เอส
Last player standing.
โอ้โหเจ็ด
last layer pairing
เดี๋ยวนั้นก็เปิดอันติไอ้กล้อง
ดูดิดูเจ็ตดูเจ็ตกัดปิง12เพื่อน
เจ็ดใครวะ
เจ็ตฝั่งตรงข้ามอ่ะ
มันอยู่สิงคโปร์กันต้อง
10 seconds left.
เข้าใจ
ปิง12อ่ะแบบ โคตรเร็วเลย ไม่เป็นไรเพื่อน GG
GG ไปเกตา
GG ไป GG
What you doing?
GG ดุย ไม่เดินยิงนี้
Switching sides.
Okay, we know the drill.
ชีวิตชายซิ่งชีวิตชายซิ่ง
Roles and we'll crush it.
ก็ว่ามันยังพิมพ์ไม่เป็นเลยขนาดมันคนพิมพ์มันทักเลยมันไม่พิมพ์เลย
เหี้ย โน่กู5 คิวกู5 คิวเองอะโดเอ้ย น้อยจัง
เก็บไป1,000 คิวเลย <laughs> ทำไม stat มันกูฆ่าได้ต้องตายเท่ากับ
Just AFK and play Minecraft you are little boy อ่ะ
Your leader just AFK and pay ไหมครับ Your little didn't เดี๋ยวอะไรก่อน little bitch นะ little noob อะ
ตูด H H show
มีว่าเฟิร์ส
ไม่เห็นเลย
ไป A ไป A อะ A A จะ A อะ
เอเรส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 
Spike planted.
ไปละ โอ้ยเฮียเฟิร์สไปบนนะเดี๋ยวกูไปล่าง ไหวปะงั้นอะ
Grounded.
ไม่มีตรงนู้นตัวหนึ่งมีตรงที่มึงไปตรงนู้นตัวหนึ่ง
Last player standing.
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเฮีย
โอ้ สวย
Are you blind เสกตาบอดแล้ว
Just let them try to catch me.
เอาแล้วเอาแล้วเกิดศึกแล้ว
แล้ว
<laughs> เกิดศึกแล้ว blind ตาบอด ตาบอดเล่นเกมไม่เข้าใจอะ
จิ้มหัวจิ้มจิ้มจิ้ม
เดี๋ยวกูว่าไปทางนู้นนะ
We'll bring it back.
มึงอยู่ตรงนี้เลย
เปิดให้
Go get him.
ไม่เห็นนะเพื่อน
มีปะ
ไม่มีไม่มี
ไป A ไป B อ่ะ B อ่ะ B ไป B
อันบี โนบีกโนบี เตอร์เตอร์บีเตอร์บีเตอร์เตอร์บี
วางระเบิดแล้ว
อ่า โอเมนเจ็บนะโอเมนเจ็บนะ
กูก็วางกันเลย
Spike planted.
โอ้ยเฮียนี่ก็แตกหญ้าแตกเย็นเหลือเกิน
แตกยากแตกเย็นเลย
Reloading.
อยู่จอยตรงนู้น
เอา
Out of charges.
แตก
Satchel out.
One enemy remaining.
โอ้ย
Reloading.
เฮ้ยเกียนี่มีระวังนะ แตกระวังอันนี้มันปล่อยนี่ได้ป่าวะกูกลัวมันปล่อยได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันตายแล้วมันตายแล้ว
เออนึกว่ามันปล่อยได้
Was that important?
ไม่ใช่ skin เหมือนกูเลยได้หว่าไอ้ปืนของไอ้คิวจอยเนี่ย <laughs> skin เหมือนกูเลยจะเปลี่ยนทำไมวะ
Pick, we move in. Got it?
จะกินอะไรวะ
ไอ้ skin ที่มีห้อยๆเนี่ย
มันเป็นแบบบัมเบิลเหรอ
บันเดิลบันเดิล
เวนเดล
ยังไงวะ เปิด เปิด เปิดไปดูนี่หน่อยกูว้ามัน
Let's make some chaos.
เดี๋ยวกูดูก็ได้วะมา
นะ
นี่ไงมันมานี่มันมานี่วาง smoke A
โง่
อู้เยอะเลย โหเยอะแม่เยอะมาก
Spike down A. One enemy remaining.
สวย พลิกได้อยู่พลิกได้อยู่ ถ้าทีเราไม่โง่นะ
Brief,
สวย
tragic life.
สวยสวย
Time to stock back up.
เตะน่าจะวางกำแพงกลางแต่ก็วางไม่เป็นสุดยอด
มาไหม
ไม่เห็น ไป A เพื่อน A โอ้12เลยเหรอ
Spike down A.
ระเบิดล่วงแล้ว มีป่ะเฟิร์สตรงนั้นมีป่ะ
มี ข้างล่างกับอยู่ข้างล่าง
โอ้มันยังเห็นว่าตบโอ้ my god ระยะไกลนี่หว่าลืมไป
Spike planted.
ไฟแพนแล้ว
Last player standing.
โอ้โหสุด ยอดอันนี้ก็เป็น
จีจี
the แบก the แบก the แบก the แบก
จี กองที่จะมาตายเต็ม ไม่ไหว ไหว เมื่อกี้เส
fucking say
เมื่อกี้เส
ด่าใหญ่เลย โหยยังนี่ก็วางระเบิดอย่างงี้ ปืนก็ไม่มีเศรษฐกิจก็จน
แม่งโคตรอัปปีเลย
จนมาก
เอาใหม่ตาหน้าไอ้เดี๋ยวเจอ จริงได้แล้วไม่มีสมาธิเลย แม่งโดนเขายิงตายตลอดเลยอ่ะ
เนี่ยไม่ได้เล่นนานนะ ตรงนั้นมีคนปะ
ไม่เห็นนะเพื่อน
ไปอีแน่เลย กลัวมีแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเดียวนะ
เซเซเซ ฮิวมีฮิว
ตัวเดียวพ่องอะ โอ้ my god
เซ come back help me
เอ๊ะทำเหี้ยอะไรวะ
ฮิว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 
Spike down A.
ไอ้นั่นเจ็บนะไอ้อันนั่นอะไอ้กล้องเจ็บอยู่ กล้องเจ็บ
There. Go get.
มันน่าจะอยู่ตรงนั้นนะไอ้ตรงนั้นน่ะเนี่ยที่ทางขึ้น
กล้องกล้องกล้องตายละ กล้องตายละ
ทางขึ้นอะ เอาการเดียนเลยเหรอ
One enemy remaining.
Engineer killed.
สวย โอ้ แคมระเบิดไว้ดิเพื่อน แคมระเบิดไว้นั่นแหละ
30 seconds left.
โอ้โห สวย <laughs>
I'll outshine
ไอ้เหี้ย
เอ้าจะกด surrender ทำไม
ปั่นเถอะ
surrender แล้วโอ้โหเล่นตั้งนานเนี่ยฮะ
ไปจัดไปบึ้มบึ้ม
ตรงนั้นมีป่ะเฟิร์สมาป่ะ
เยอะมากเยอะมาก
วางสโมกก็ด้วยมึง
Off your feet!
วู้
You should run.
ทำไมมันนานนะวะ
Get out of my way!
แฮร์รี่คิวจอย
Spike planted.
แล้วมันเข้าไปยิงนั่นนะกันยิง
ระวังเลย มันอยู่ตรงกลางไม่ใช่เหรอนี่มันอยู่ตรงริมสุดอะ คือโดนล็อกอีกชิบหายตัวโง่เนี่ย
เซโดนล็อก
เป็นอีกกับเตะใช่ป่ะ
ใช่สองตัว นี่กูก็ตาย แล้วนะ
Last player standing.
โอ้
เกือบเกือบเกือบเซต แค่ฟูแค่ฟูรี่แค่ฟูรี่ มันดักบนช่วยดิดักบน โอ้ไม่ได้ดักบน แต่อยู่ข้างล่างไอ้หนึ่งตัว เนี่ยกูว่าแล้วดักบน
useless ไม่ประโยชน์
Race it to the spike sites.
ลุย
มันเป็นผู้เล่นใหม่นะเข้าใจหน่อยไม่รู้หนึ่งเอง มันยังไม่ซื้อเกาะเลยมีตังค์3,000ไม่ซื้อเกาะไม่ซื้อเกาะซื้อแต่ skill โอ้โห มีอะเฟิร์สมีอะ
ไม่เห็นนะเพื่อน
ให้กูวาง smoke ไหม กูว่ามันมามันวาง smoke วาง smoke มันมา
Bomb buddy out.
เล่นเฮียมึง เสียงตุบตับตุบตับเต็มเลย
กัดฟ้าบนกัดฟ้าบนหน่อยกัดมึงก็ทางใหญ่กูหน่อย
มันมี smoke มันมี smoke
กัดมาแล้วกัดมาแล้ว
Spike planted.
อ๋อแม่งไปวางไอ้ Omen นี่หว่าเฮียแม่งเล่น Omen เหมือนแผนกูเลยทิ้งให้หน่อย
Enemy remaining.
โอเมนโอเมนโอเมนอยู่นู้นฮิวกูดิ
อุ้ยเก็บสี่เลยเหรอ เก็บสี่เก็บสี่กูเก็บสี่
ฮิวกู
Give me eight give me eight please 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 กัดกูขอกูได้เอ็ดกัด
เสก หาเก็บสี่เลยเหรอเอาไปเลยเอ้ยนี่อยู่งี้อยู่งี้อยู่งี้ที่กูตายอ่ะอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
กูได้เก็บ
เย้เอส
Satchel out. Satchel out.
Reload him.
Nice ace
Ace.
Yeah ace
Talk about collateral damage!
เกือบตายชิบหาย
You go, girl.
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอ้า ปืนกูหายเอาไม่ใช่เหี้ยกูตกใจว่าปืนกูหาย ไอ้ชิบหาย เมื่อกี้เนี่ยไอ้กัดที่มันมาเอากันเต็มแบบกูแบบยิงหัวมาเต็มเลยฮะ